สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพากันไปเบิ่งเสื้อผ้าเซลีนจ้ะ
เราจะไปซื้อเสื้อบ่ สิมีแบบที่อีหล่ามักบ่ อีหล่ามักหรืออีแม่มักน้อ มาละ บรรยากาศมื้อนี้กะดีอยู่เด้อจ้า แดดออก แดดเริ่มออกแล้วจ้ะ จักสิออกได้จักมื้อก็บ่จัก
Om man har ont.
นี่ก็มาผ่านโรงงานแอบโซลูทคือเก่าแล้วล่ะจ้ะ มันอยู่ในเมืองนี้เนาะ <laughs> เอามาร้านเก่าที่เคยซื้อนั่นล่ะจ้า ร้านที่มันลด 70% นั่นล่ะจ้ะ ขี่รถเข้ามาโลด นี่ล่ะจ้า ฮอดแล้วร้าน เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งจ้ะ ลด 70% เนี่ยจ้า เฮามาเบิ่งเสื้อแขนยาวเซลีน ว่าสิเอาตัวนี้ อันนี้บ่ลดเด้อจ้ะนี่ ตัวพู้นลด 70% ตัวนี้บ่ลดจ้า ราคาเต็ม อันนี้ลด แต่ก็บ่มีหยังสิซื้อดอกจ้ะ ไปจ้า ไปสิไปจ่ายเงิน เสื้อผ้าเด็กน้อยหลายอยู่เด้อจ้ะ เฮามาฮอดเฮือนละจ้า เฮาได้ เอ้า เสื้อไปไสเลยล่ะ นี่ ที่ว่าไปซื้อเสื้อแขนยาวให้เซลีนหั่น ได้ตัวนี้จ้ะ เป็นเสื้อขนแกะจ้า ข้างนี้ข้างใน อันนี้ข้างนอกเป็นขนแกะ มีหมวกพร้อม มาอีหล่า มาใส่ เฮาสิมาลองใส่อันเสื้อให้เซลีน เพราะว่าเฮาสิออกไปย่างเล่นจ้า มาอีหล่า น่าจะออกไปย่างเล่นบ่ มาเร็ว ใส่ ใส่ ใส่เข้าไป เอาใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนนะคะ แขนอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ แขนออกมา นี่ละ ใส่เสื้อก่อน อ่ะ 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 ลุก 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 อ่ะ อ่ะ ไอ้ อย่าโชว์พุง <laughs> อ่ะ เร็วเร็ว เฮาจะไปลองเสื้อจ้ะ มาอุ่นบ่ เอา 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 อุ่นแน่นอนล่ะ เฮ็ดมาจากขนแกะขนาดนี้เนาะ อีหล่าเนาะ มา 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 แม่ใส่ให้ อันนี้ เอา เอาใส่เข้าไป อ่ะ อ่ะ ลุก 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 อ่ะ ลุก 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 อันนี้ ใส่ได้แล้ว แต่โตใหญ่อยู่จ้า ซื้อเผื่อใส่เนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย เสื้อใหม่ละ เอาใส่หมวกปะ ใส่หมวก ไปจ้า ไปจ้า เขาเอามาย่างอยู่หลังบ้านจ้า ถนนเลย ไว้เย็นให้จักรยานให้คนย่างเล่น ท้องฟ้าก็ฟ้าฟ้า เซลีนเป็นจังไหนล่ะ อุ่นบ่ อุ่น <laughs> อุ่นจ้ะ อุ่น เซลีนอุ่นจ้ะ